สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มีน้อยอยู่ที่ อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายอยู่ที่ร้านกาแฟร้านนี้นะคะ เรามาสั่งกาแฟกินนะคะ บรรยากาศรอบนอกก็โอเคนะคะ ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ นี่นะคะบรรยากาศขึ้นไปบนดาดฟ้าได้นะคะ แต่มันน้อยบ่ขึ้นนะคะเพราะว่ามันน้อยสั่งกาแฟแล้วนะคะกับตกแต่ง เป็นธรรมชาติน่านั่งมากนะคะ เรามาดูทีมงานของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราจะเข้าไปในร้าน เราสั่งกาแฟไปแล้วเรียบร้อยนะคะ บริเวณในร้านนะคะ
ดีใจครับได้เจออีกรอบ
เรามาเจอใครเอ่ย
ย่อครับ
บอกมาทูกกับลุงเด่น
นอนทูดอนครับลุงต่อ
เรามานั่งกินกาแฟชิวๆก่อนที่เราจะไปซื้อกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินกาแฟพักผ่อนจักนิดนึงนะคะก่อนสิตั้งหลักว่าเขาสิกับข้าวอีหยังนะคะ ที่ครัว มิสเตอร์ฮอตเซียรักนะจุ๊บจุ๊บ